Tech on Time เทคโนโลยีที่ถูกพัฒนาขึ้นนั้นจะเกิดขึ้นได้ก็จะต้องเกิดจากความคิดสร้างสรรค์ใช่ไหมครับ คุณผู้ชมเคยคิดไหมครับว่า ในขณะที่เรียนอยู่หรือในขณะที่กำลังประชุม ถ้าเราไม่ต้องคอยจดตาม แต่ทุกอย่างที่ปรากฏอยู่บนกระดานนั้น จะกลายเป็นไฟล์ Digital ลงในสมาร์ทโฟนหรือ tablet ของคุณนั้นจะเป็นอย่างไร ลองมาดูโปรเจกต์อันนี้กันดีกว่าครับ Whiteboard กระดาน Whiteboard อัจฉริยะที่เขียนอะไรลงไปก็จะไปปรากฏบนหน้าจอของคุณ โดยการเชื่อมต่อผ่านทาง Wi-Fi นั่นเอง โดยมีการเขียนอะไรลงไปในกระดาน Whiteboard นี้ สิ่งต่างๆที่เขียนหรือวาดไว้ก็จะสามารถแชร์ไปยังเครื่องที่ลงแอปพลิเคชัน และมีการเชื่อมต่อเอาไว้ โดยกระดานนี้นะครับมีขนาด 27 นิ้ว เป็นจอ LCD แบบสัมผัสที่ใช้ CPU ขนาด 1 GHz พร้อมด้วย Broadcom Video Core Graphics ที่ใช้ RAM ขนาด 1 GB เชื่อมต่อด้วย Wi-Fi 802.11n แต่ว่าโปรเจกต์นี้นั้นยังไม่ได้ทำการขายตอนนี้นะครับ เพราะว่ากำลังระดมทุนอยู่นั่นเอง และถ้าเกิดได้ผลิตออกมาจริง ๆ รับรองว่าคนทำงานหรือนักเรียนนักศึกษานั้น คงอยากจะให้มีการใช้งานจริงอย่างแน่นอน แต่ก็อดคิดไม่ได้นะครับว่าถ้าเทคโนโลยีนั้นออกมาจริง ๆ นั้นจะทำให้พวกเรานั้นขี้เกียจกันมากขึ้นหรือเปล่า Tech on Time.